ผมมีรายได้มากขึ้น ความเป็นอยู่ก็ดีขึ้นครับ
ทุกวันนี้ผมได้ผลผลิตที่เต็มที่ขึ้นครับ
เนี่ยครับปลูกมา7 ปีให้น้ำยางเยอะมากเลย
เขาทั้งสอนและให้คำปรึกษาได้ตลอด ไม่ว่าเวลาไหน มันอุ่นใจครับ
ทุกความสำเร็จของเกษตรกร คือแรงผลักดันให้คูโบต้าไม่หยุดพัฒนา เพื่อคงความเป็น
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
คูโบต้าที่หนึ่งในใจเกษตรกรไทย